สองปีให้หลังเพียงบอกพี่หลอนหลอกเป็นเลงเสียจริงนะ
โอ้ยกลัวฮอด
รางวัลของพี่ที่ให้มาคือน้ำตาเป็นเพื่อนช่วยเตือนตน
พี่จนราคาข้าวนั้นไม่ขึ้น แต่สามชิ้นที่น้องตอมเถิดนะ คันนาได้ข้าวไม่มีราคา น้องจ๋าไม่ควรด่วนขาดกัน
วิธีนั้นปีหลังเป็นอย่างที่ตีหาทางออกปมตัวไข่ตั้งแต่คอย มิดอ้อยซอยมันหน่อยนี้หัวใจไผสิทนทานไหวแม่นบ่ตายก็ยัง
เฮ็ด
น้อย
ไอ้วัดตายคักๆเลยอีแม่เอ้ย
บ่บ่สบายมากสองมือแล้ว
บ่ สองมื้อละไอ้
เจ็บคอนะคะขอขออภัยท่านนายหลายๆค่ะ
ขนาดไอ้มูน้ำห้อนอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าเสียงออกแล้วได้นี่
เริ่มแล้วมันเนาะ
แมน
โอ้ยบางแรงไอ้
กะ
ไอ้กุ้มใจไอ้ห้อนไปห้อนมาอยู่
กะอย่าลองขี้สูงหลายตีล่ะ
บ่
เออ เอาเอาลองเอาลองอ่าก่อนล่ำเข้าสองคนก่อนก็ได้
ใส่ น้องจ๋าพี่มาสารภาพบ่เอาได้
เอาบอกอาจารย์ไป ขี้หยังบางเว้นขี้หยัง
เสียงเอ
ฮะ
เสียงเอ
เอไม่เนอเลยติ
มันแม่นสองแปดเนี่ย
สองแฟนเอาเอามาอาจารย์
น้องจ๋าพี่มาสารภาพ
สามชาค่ะ
แม่นบ่
อ่ะ
น้องจ๋าพี่
<laughs> เอามาโหลดนะมาค่ะ
ยาวซี่เนี่ยน้องเขาสิแอบ
อ่า ทาซี่นี่ผู้ยิ่งสีสูงบ่
เอาบีบ่
จ้ะแมน
บี
เอาให้มันเอ่อ balance กัน ค่ะ
เอาบีบ่เบียแม่นบ่ เดี๋ยวไอ้
สองปีให้หลังเพียงบอก
ยังบ่
อ่ะนี่แหละค่ะเอาขี้นี่แหละ อ่ะ
จะพี่มาสารภาพ จงทราบตรองให้ดีที่เหตุผล อย่าลืมสัจจะของคนจน สิ้นผลปีนี้พี่จะมา
สองปีให้หลังเพียงบอกพี่หลอนหลอกเป็นเลงเสียจริงนะ
ไว้กลัวฮอด
รางวัลของพี่ที่ให้มาคือน้ำตาเป็นเพื่อนช่วยเตือนตน
พี่จนราคาข้าวนั้นไม่ขึ้น แต่สามชิ้นที่น้องตอมเถิดนะ คันนาได้ข้าวไม่มีราคา น้องจ๋าไม่ควรด่วนขาดกัน
วิธีนั้นปีหลังเป็นอย่างที่ตีหาทางออกปมตัวไข่ตั้งแต่คอ